สงครามเบอร์เกอร์ McDonald's ปะทะ Burger King ศึกนี้ใครจะชนะครับ พลิกธุรกิจด้วยไอเดียวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูสงครามอันดุเดือดนะครับ ที่มีอาวุธเป็นเนื้อย่าง แผ่นชีส และเฟรนช์ฟราย และความคิดสร้างสรรค์ทางด้านการตลาดที่ฟาดฟันกันมาตลอด สามสิบเก้า ปี เรามาดูกันครับว่าใครโจมตีใครอีกฝ่ายได้มากกว่ากัน และสุดท้ายใครคือผู้ชนะครับ ถ้าพูดถึง McDonald's และ Burger King แล้ว Burger King อาจจะดูเทียบอีกฝ่ายไม่ได้เลยนะครับในด้านของสาขา เพราะ Burger King มีเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สาขาเท่านั้น ในขณะที่ McDonald's มีมากถึง สามหมื่นเก้าพัน สาขา แต่สงครามการตลาดเบอร์เกอร์ของทั้งสองแบรนด์เนี้ยก็ยังเป็นที่ติดตามอยู่เสมอนะครับ ย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น McDonald's ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ โดยมีจุดเด่นคือการเป็นเบอร์เกอร์ฟาสต์ฟู้ดที่หาซื้อได้ง่าย สาขาเยอะ และมีเมนูเด็ดเป็น Big Mac ส่วน Burger King ก่อตั้งขึ้นทีหลังนะครับในปี หนึ่งเก้าห้าสาม ช้ากว่าอีกฝ่าย สิบ กว่าปี แต่แม้จะมีลักษณะคล้ายๆกันคือเป็นร้านฟาสต์ฟู้ดที่เน้นเบอร์เกอร์ มีของทอดเครื่องดื่มของหวานอีกนิดหน่อย แต่ความแตกต่างที่ Burger King ชูเสมอมาก็คือการย่างเนื้อด้วยไฟจริงๆนะครับ ไม่ใช่การทอด และมีเมนูดังนะครับคือ Whopper เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ที่อัดแน่นด้วยผักสดครับ ความที่มาช้ากว่าเจ้าตลาดถึง สิบสาม ปีเนี่ย Burger King จึงเป็นฝ่ายเริ่มต้นมหากาพย์สงครามครั้งนี้ก่อนนะครับ เพื่อชิงเอาฐานลูกค้าของ McDonald's มาเป็นของตัวเอง เลยออกมาเป็น Burger King Broiling versus Frying with Elizabeth Shue นะครับ Commercial หรือโฆษณาชื่อดังในปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ โฆษณานี้ป่าวประกาศถึงลูกค้า McDonald's ทุกคนว่าเนื้อทุกชิ้นของ Burger King ถูกย่างด้วยเปลวไฟร้อนๆ จนได้เนื้อที่ชุ่มฉ่ำ ต่างจากเนื้อแห้งๆ ที่ย่างด้วยกระทะแบนๆ ของ McDonald's นะครับ แน่นอนครับ งานนี้เจ้าตลาดอย่าง McDonald's โมโหมาก เกิดการฟ้องร้องกันด้วย แต่สุดท้ายคดีก็ยกฟ้องไปครับ หลังจากนั้นนะครับ McDonald's และ Burger King ก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด ทำให้โฆษณาออกมาแซะและแซวกันตลอดเวลานะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าครีเอทีฟมากๆ ผมเคยพูดถึงแคมเปญสนุกๆนะครับของทั้งสองแบรนด์นี้ตอนที่สู้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ลองคลิกไปดูได้ครับ เรามาดูกันก่อนครับว่าทั้งสองแบรนด์นี้มีจุดขายอะไรบ้าง จุดขายของ Mac นะครับ ก่อตั้งมาก่อน มีฐานลูกค้าในมือมาก มีสาขามากกว่า ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายกว่า ราคาเฉลี่ยต่อสินค้าต่ำกว่า มีเมนูเด็ดคือ Big Mac เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ที่มีแผ่นขนมปังถึง สาม ชั้น อิ่มจุใจ แต่ที่พิเศษคือถ้าคนชอบเฟรนช์ฟรายแม็กเนี่ยเขาจะชอบมากกว่าเบอร์เกอร์เสียอีกนะครับ มีแมสคอตเป็นโรนัลด์แมคโดนัลล์ตัวตลกสีเหลืองที่หลายคนคุ้นเคย และมี target หลักเป็นกลุ่มครอบครัว มี Happy Meal ชุดอาหารที่แถมของเล่นไว้สำหรับเด็ก แต่บางครั้งก็เป็นผู้ใหญ่เองนะครับที่อยากได้ของพวกนี้ มาทางฝั่ง Burger King บ้างครับ ย่างเนื้อด้วยเปลวไฟเพื่อให้ได้เนื้อที่นุ่มชุ่มฉ่ำเหมือนเนื้อที่ย่างด้วยเตาบาร์บีคิวหลังบ้านในครอบครัว เมนูเด็ดคือ Whopper เมนูเบอร์เกอร์ที่มาพร้อมเนื้อชิ้นหนาและผักสดกรอบๆและเมนูที่คนชอบมากที่สุดก็ยังคงเป็นเบอร์เกอร์นั่นแหละครับ เพราะเมนูของกินเล่นอื่นไม่สามารถเอาชนะความอร่อยของเนื้อย่างบนเปลวไฟได้เลย แม้จะมีราคาที่สูงกว่านะครับ แต่ทางแบรนด์ก็พยายามเพิ่มเมนูให้หลากหลาย มีมาสคอตเป็นพระราชาครับคิงแต่ไม่ได้มีบทบาทมากนักนะครับ ในส่วนของ Target ก็เน้นครอบครัวเช่นกัน แม้จะไม่มีชุดอาหารและของเล่นสำหรับเด็ก แต่ก็มีมงกุฎกระดาษให้เด็กๆใส่เล่นทุกครั้งที่ไปที่สาขาครับ อันนี้หยิบฟรีด้วย คราวนี้เรามาดูแคมเปญการตลาดที่ทั้งสองแบรนด์สู้กันนะครับ เริ่มที่ McDonald's ก่อน เคสแรกที่ผมจะเอามาให้ดูนะครับคือ McDonald's Blind Test ครับ
We transformed it,
มีการ set up ร้านนะครับขึ้น มาเป็น Pop Up Shop นะครับหลอกคนดู
disguising it as a gourmet burger restaurant. The Single Burger.
ทำเหมือน เป็นร้านอาหารเบอร์ เกอร์ที่เป็นเหมือนเชฟทำนะครับ
Two famous chefs, Maurizio and Andrea, pretended to be the creators of the dishes.
หลอกซะเนียนเลยนะฮะ แต่ แท้จริงแล้วเนี่ยในครัว เนี่ย
But what we actually did was to serve classic McDonald's burgers, cooked exclusively by a McDonald's crew.
นี่คือวัตถุดิบ และวิธีการทำขั้นตอนทุกอย่างเนี่ย เบอร์เกอร์ธรรมดาใน ร้านฟาสต์ฟู้ดแบบ McDonald's เลยครับ คือพูดง่ายๆนะครับ
Exactly the same burgers you can find at McDonald's, but served on a slate plate.
เป็นเปลือกของร้าน อาหาร เหมือนร้าน อาหารทำเบอร์เกอร์ไม่ใช่เบอร์เกอร์ฟาสต์ฟู้ดแต่เสิร์ฟด้วยเบอร์เกอร์ของ McDonald's ธรรมดา
And this is what happens when you eat McDonald's
เหมือนเรื่องของ perception นะครับ สร้างให้เห็น ว่าแท้จริงแล้วถ้าคุณ
without knowing it's McDonald's.
ปิดแบรนด์ไม่รู้ว่านี่คือเบอร์เกอร์แบบฟาสต์ฟู้ด McDonald's ถูกๆ ง่ายๆ เร็วๆเนี่ยกิน แล้ว
After three days and hundreds of enthusiastic clients, we dropped the mask.
คุณภาพรสชาติ เหมือนเบอร์เกอร์จากร้านอาหาร ห้าดาวเลย มีการเฉลยป้ายนะครับตอนหลังว่าร้านที่พวกคุณนั่งอยู่นี้จริงๆแล้วเป็นเบอร์เกอร์จาก McDonald's ครับ ผมว่าวิดีโอนี้ก็สร้างเสียงโซเชียลได้มากมายนะครับ คนก็รู้สึกว่าเออรู้สึกเบอร์เกอร์ McDonald's เป็นเบอร์เกอร์ที่พรีเมียมนะฮะ ผมว่าไอเดียนี้นะครับเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับ คือสร้าง perception ใหม่เกี่ยวกับเบอร์เกอร์นะครับ เรามองว่าเบอร์เกอร์ฟาสต์ฟู้ดเป็นไม่คาดหวังอะไรมากก็ราคาเนี้ยแต่ไปมาๆพอเห็นว่าเปลือกมันหรือทำให้รูปลักษณ์ของมันเหมือนเบอร์เกอร์มาจากร้านอาหาร ห้า ดาว McDonald's เนี่ยแปลว่าในแง่ของคุณภาพไปถึงเบอร์เกอร์แบบร้านอาหาร ห้า ดาวได้ ไอเดียแบบนี้นะครับผมมองว่าผมให้แปดเต็ม สิบ เลย เพราะว่าอันแรกเราได้ไอเดียที่เป็น ambient นะครับ จัด Pop Up Shop คนมี Interactive ได้ แล้วยังแค่นั้นไม่พอสามารถบันทึกเป็นวิดีโอมาปล่อยในออนไลน์ได้ด้วย คุ้มมากครับ เคสที่สองนะครับไม่นานมานี้เคสของ McPickle นะครับแตงกวาดองแหวะ <laughs> แตงกวาดองอันน่าแหวะมาทำเป็นไอเดียได้น่าสนใจมากๆนะครับ ปัญหาก็คือสงครามในเบอร์เกอร์ที่ออสเตรเลียนะครับ ทุกคนใส่ไส้อัดแน่นทั้งเนื้อทั้งชีสอะไรเข้าไปเนี่ย McDonald's ออสเตรเลียไปตรงข้ามเลยครับ เอา ingredient ที่มีอยู่ไม่มีการใส่อะไรเพิ่ม แถมถอดออกด้วยซ้ำเอาเนื้อออกเอาสิ่งต่างๆออก สร้างเป็นเมนูใหม่นะครับ McPickle แตงกวาดอง
McDonald's Australia announcing a new sandwich.
ล้วนครับแหวะ ทำให้คนในโซเชียลนะครับพูดถึงข่าวต่างๆ รายงานเมนูใหม่นะครับของ McDonald's ที่เป็นแตงกวาดองล้วนเนี่ยแตงกวาดองนะครับเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงในฝั่งของพวกตะวันตกหรือ พวกฝรั่งเนี่ย
Today is April Fool's Day, and McDonald's
เขาใช้เป็นเมนูเอาไว้ทำโทษ เด็กเวลาทำอะไรผิดหรือเกเรนะครับ
shared this photo of a so-called McPickle. I'd eat it. I feel it. Would you take a bite of something like that?
คือมันน่า แหวะมาก เกิดเป็นประเด็นถกเถียง
For years, McDonald's fans have been asking themselves, pickle or no pickle?
นะครับว่า McPickle หรือ McDonald's ที่เป็นแตงกวาดองล้วนเนี่ย
I make do. I make my own pickle.
So we tapped into people's passion for pickles months before, and then the fact that it was just a prank,
อร่อยสุดๆ หรือแหวะ สุดๆคน create user generate content เต็มไปหมดนะ ฮะ
fans started hacking them.
ผมให้ เก้า คะแนนจากเต็ม สิบ นะ เพราะว่ามันไม่ได้การ create สิ่งใหม่ซะทีเดียว แต่เป็นการ create สิ่งที่มีอยู่แล้วล่ะ เอามาปัดฝุ่น เอามาคิดใหม่ทำใหม่ให้มันเกิดเป็นสิ่งใหม่ เป็นแม็กแตงกวาดองครับ ผมมองเป็นข้อดีของแบรนด์มากกว่า เพราะว่าอันแรกมีคนพูดถึงแบรนด์ แล้วก็เป็นการตอกย้ำ ingredient บางอย่างที่ McDonald's มีอยู่แล้วก็คือแตงกวาดองเนี่ยทำให้เป็นที่พูดถึงครับสองเคสจาก McDonald's ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังไปนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าไม่มีการพาดพิงคู่แข่งอย่าง Burger King เลย McDonald's เป็นแบรนด์ใหญ่นะครับ สาขาก็เยอะกว่า เงินทุนในการทำโฆษณาก็มากกว่า ผมว่าเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปแซะหรือไปว่ากระทบ Burger King นะครับ แต่คราวนี้เราลองมาดูฝั่ง Burger King บ้างครับ เล่น McDonald's ตลอดเลย เปิดด้วยการทำหนังโฆษณาขึ้นมาก่อนนะครับ ในออนไลน์ทำให้เป็นดูผีๆนะครับ ตรงกับเทศกาลฮาโลวีน มีหลายแบรนด์พูดถึงนะครับ ทั้งหนังสือ Time นิตยสาร Time นะครับ เอาเคสนี้ไปพูดถึงกันสำนักข่าวต่างๆ นี่แค่นี้ก็คุ้มมากแล้วฮะ เรื่องการโจมตีของ Burger King นะ
As a clown, eat like a king.
ครับ ทำให้วันฮาโลวีนนะครับ มีโปรโมชั่นนะฮะ ถ้าแต่งตัวเป็นโรนัลด์แมคโดนัลด์นะครับ มาที่ Burger King นะครับ
Featuring a bunch of creepy clowns.
มารับ Whopper ฟรี
King.
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านค้านะครับของ Burger King เต็มไปด้วยคนที่แต่งตัวเป็นโรนัลด์แมคโดนัลด์ครับ ภายในคืนเดียว มีแสนกว่าคนแต่งเป็นเป็นโรนัลด์แมคโดนัลด์เพื่อมากิน Whopper ครับ ยอดขายพุ่งกระฉูดและได้ User Generate Content นะครับ ผมว่าเป็นภาพที่น่าสนใจ ความดีของไอเดียนี้นะครับ คือความน่าสนใจของภาพคนที่รีวิว เวลาเข้าไปรับ Whopper ฟรีในร้าน Burger King เนี่ย เราจะเห็นกลายเป็นภาพของโรนัลด์แมคโดนัลด์เข้ามาซื้อเบอร์เกอร์ เข้ามาซื้อ Whopper กินในร้าน Burger King เต็มไปหมดเลย ซึ่งถือว่าหยาม McDonald's มากนะครับ นี่เป็นไอเดียหนึ่งที่ผมถือว่า Burger King กัด McDonald's ได้น่ารักมากครับ อันนี้ให้ สิบ เต็ม สิบ เลยนะฮะสำหรับไอเดียนี้มีความกวนตีนเรามาดูกันอีกเคสหนึ่งนะครับ Moldy Whopper เคสนี้กวาดรางวัลไปทั่วโลกเลยครับ เคสนี้นะครับอาจจะไม่ใช่เป็นการกัด McDonald's โดยตรง ไม่มีการใช้โรนัลด์แมคโดนัลด์ไม่มีการพูดถึงแบรนด์ McDonald's แต่สิ่งที่กัดคือต้องเท้าความไปที่หนังครับเรื่อง Super Size Me เนี่ยมีการทำการทดลองนะครับช่วงหนึ่งในหนังที่เอาเบอร์เกอร์ของ McDonald's นะครับเอามาใส่ขวดโหล เวลาผ่านไปเป็นอาทิตย์หลายๆอาทิตย์ ตัวเบอร์เกอร์ต่างๆนะครับที่พระเอกในเรื่องเนี่ยซื้อมาทำการทดลองเนี่ยยังคงสภาพเดิม สีของขนมปังไม่เปลี่ยน เนื้อไม่เปลี่ยนชีสไม่เปลี่ยนนะครับมันเป็นการพิสูจน์ให้เห็นครับว่าทุกอย่างเนี่ยเขาใส่สารกันบูดหรือสารอะไรบางอย่างที่ถนอมอาหารไว้นะครับซึ่งทำให้คนที่อยู่สายออร์แกนิกอาจจะไม่กล้ากิน เรื่องนี้นะครับทำให้ Burger King เนี่ยเห็นช่องทางแล้วโจมตีเรื่องของการเน่าการเสียของอาหารตามธรรมชาติเนี่ยดีกว่าการใส่สารอะไรต่างๆ เพื่อถนอมอาหารเพื่อให้อาหารคงสภาพน่ากินอยู่ครับ Moldy Whopper นะครับคือ Whopper ที่ขึ้นรา ง่ายๆครับ หนังโฆษณาเขาจะเห็น time-lapse อย่างรวดเร็วนะครับว่า Whopper เบอร์เกอร์ของ Burger King เนี่ย เวลาผ่านไปเนี่ยมันเน่ามันมันมันหมดอายุนะครับตามสภาพความเป็นจริง ตรงข้ามกับ McDonald's ครับ แล้วเขาจบลายท้ายว่านี่คือความสวยงาม ของการที่ไม่ใส่สารกันบูดนะฮะ แคมเปญนี้กวาดรางวัลกระฉูดนะฮะ
Very counterintuitive.
ทุก สถาบัน
So, you know, that seems all well and good, right? But now this is how they're planning to do it.
ความ ง่ายของมันด้วยนะ ครับที่ทำให้
So we're gonna hit the play button and make the video full.
กรรมการ ทุกคนให้คะแนน
And so there's the Whopper. The caption says, this is day one.
แล้วก็ใหม่ ไม่เคยมีใครพูดด้าน ลบ
It's been a long known fact
ของการที่ เน่าเสียเร็วของอาหารนะครับแล้วกลายเป็นด้านบวกแบบนี้
that fast food is lots of preservatives. Super Size Me
อันนี้คะแนนน่าจะทะลุ scoreboard นะฮะผมว่าสิบเต็มสิบก็ไม่พอ
items and compares the decomposition
ก็เป็นการด่า McDonald's ที่เป็นผู้ดีขึ้นมาหน่อยไม่ได้จิกกัดตรงๆเหมือนที่ผ่านมา เราจะปิดท้ายนะครับแคมเปญการตลาดสงครามของ McDonald's และ Burger King เนี่ยด้วยแคมเปญของ McDonald's นะครับที่นานๆทีทนไม่ไหวขอตอบโต้ Burger King บ้าง โจมตีเรื่องสาขาครับด้วย Directional Billboard ครับเป็นการโจมตีที่สาขาโดยเฉพาะนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ Burger King หมื่นแปดพัน กว่าสาขา McDonald's เกือบ สี่หมื่น ดังนั้นเนี่ยจุดบอดอันนึงของ Burger King ก็คือจำนวนสาขาที่น้อยกว่าแน่นอนว่าการขับรถไปหาสาขาไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเนี่ยโอกาสที่คุณจะเจอสาขาของ McDonald's ต้องมีมากกว่า Burger King อยู่แล้วนะครับเขาก็เลยทำบิลบอร์ดเปรียบเทียบเลยกว่าจะไปถึง Burger King ได้คุณต้องเดินทางไปอีกกี่กิโลเมตรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเยอะแยะเต็มไปหมด ในขณะที่ McDonald's เนี่ยตรงไปห้าร้อยเมตรสองร้อยเมตรก็เจอแล้วนะครับแล้วก็พูดเรื่องสาขาไม่ต้องมาแบบอย่าโลภนะฮะเอาเรื่องเบอร์เกอร์หนานุ่มเนื้อเยอะอะไรมามามาเกี่ยวข้องไม่ควร แคมเปญนี้ผมว่าดีเป็นการจิกกัดแบบข้อเท็จจริง ข้อข้อเท็จจริงที่ว่าเราเหนือกว่าเขาจริงๆตรงไหนเราก็เน้นตรงนั้นแต่ทำให้มันน่าสนใจง่ายที่จะเข้าใจเท่านั้นเองแต่มันไม่จบแค่นั้นนะครับพอ McDonald's เริ่มแล้วเนี่ย Burger King ผมว่ารู้สึกว่าเสียหน้าเพราะเราสู้เขาไม่ได้จริงๆเรื่องของสาขาต้องเอาคืนครับเอาคืนด้วยไอเดียนี้ครับ พอเลยไอเดียของ McDonald's แล้วเนี่ย เขาทำภาคต่อครับว่า ชายหญิงคู่นี้ขับไปเจออะไร
Un café,
ขับมาซื้อกาแฟเหมือนซื้อปกติแต่ขอแก้วใหญ่นะครับ
Grand, ouais. On a de la route en fait.
แต่กินแต่กาแฟเห็นไหมฮะ
Et merci.
เพราะเก็บท้องไว้ไปซื้อวอปเปอร์ที่ Burger King อยู่ดี คือถึงแม้รู้ว่าหนทางอีกยาวไกล ก็ไปกิน วอปเปอร์ที่ Burger King ดีกว่า กลายเป็นขอบคุณแม็กนะครับที่เติมพลังนะครับ มีกาแฟให้ทำให้ตื่นและขับต่อไปหาวอปเปอร์ที่ชอบได้
C'était pas si long.
นะฮะก็ช่างคิดได้นะฮะ อันนี้ก็แสบแต่ว่าก็แสบนะฮะ แต่ผมถือว่าไอเดียนี้มันก็แถไปนิดนึง เวลาที่เราคิดต่อนี่เป็นความยากนะครับ ไอเดียที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย การที่จะไปทำต่อหรือจะไปบิดบิดเบือนอะไรบางอย่างของมันเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเสี่ยงนิดนึง ถ้าไอเดียเนี่ยไม่แหลมจริง แนะนำว่าไม่ควรเล่น เราคิดไอเดียใหม่สู้เขาดีกว่า จากงานทั้งหมดนะครับที่ผมเอามาเล่าให้ฟังบวกกับงานต่างๆ ของทั้ง McDonald's และ Burger King ที่ผ่านมาที่ผมเคยดูเนี่ยผมให้คะแนนงานในแง่ของการตลาดของ Burger King เหนือกว่า McDonald's นะครับขี้เล่นมากกว่า มีความกวนมากกว่า ส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะมาจากเรื่องของความเป็น Underdog นะครับ Underdog หรือเป็นทีมรองบ่อนเนี่ยเพราะว่า budget ของการทำโฆษณา Burger King จะน้อยกว่า McDonald's จากจำนวนสาขายอดขายหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นรอง McDonald's ทุกกระบวนท่า ในฐานะคนเป็นรองนะครับ เงิน media น้อยกว่า เงิน budget น้อยกว่า เขาก็ต้องการไอเดียหรือ Creativity ที่แหลมคมกว่า เพื่อทำให้ออกไปแล้วปังคนพูดถึงนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ต้องยกย่องนะครับ ความกล้าและความบ้าของเฟอร์นันโด มาเคดานะครับ อดีต Chief Marketing Officer นะครับของ Burger King ที่ปัจจุบันนี้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับ กลายเป็นเซเลบชื่อดังในวงการ Marketing เลย เพราะว่าคนนี้แหละที่เป็นคนอนุมัติงานไอเดียบ้าๆบอๆทั้งหมดของ Burger King ที่ผ่านมาครับ น่าเสียดายนะครับที่ในเมืองไทยเราเนี่ยมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้แบรนด์ต่างๆเนี่ยไม่สามารถหยิบยกแบรนด์คู่แข่งออกมาโจมตีตรงๆได้แบบนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ในไทยนะครับจะมีการจิกกัดกันสนุกๆบ้าง ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึงตอนจบของคลิปนะครับ อันนึงนะครับไม่ว่าจะดู McDonald's หรือ Burger King งานพวกนี้ดูบ่อยๆไม่ดีนะครับ ดูแล้วอยากกิน ผมขอไปกินเบอร์เกอร์สักอันก่อนนะครับ